คลิปนี้นะครับ Prerunner แชมป์นะครับในโฉม cab ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ ก็มีแฟนเพจนะครับทักเข้ามาถามนะครับโทรเข้ามาคุยนะฮะช่วยคัดให้หน่อยที่จอดอยู่ สี่ห้า คันตรงนั้นนะครับมีคันไหนที่แบบดูแล้วนะฮะน่าซื้อน่าใช้กว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งส่วนตัวผมมองว่าคันนี้นะฮะจากที่แบบหมายถึงว่าดูทุกอย่างนะองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยผมมองว่าคันนี้น่าซื้อนะครับปัจจัยแรกเลยนะครับผมว่าเครื่องยนต์นั้นแน่นตึ๊บคันนี้แล้วไมล์ไม่เยอะนะครับแสนสองหมื่นโลเท่านั้นเป็นรถกระบะที่ใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะครับและที่สำคัญสีสันภายนอกนะครับไม่แย่เลยต้องบอกอย่างนั้นนะครับดูสิ ตัวรถค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียวแชสซีนี่คือแบบดำๆนะครับพักแคทยังอยู่อ่ะมันได้เดิมหมดนะครับบันไดข้างอะไรเงี้ย ตำหนิแบบรอยขีดข่วนอะไรเงี้ยก็ไม่มีล็อกยงล็อกยิ้มนี่คือมองด้วยตาเปล่าผมก็ยังไม่เจอนะนะครับนี่ก็เอามาจอดโล่งๆนะครับก็ยังไม่เห็นนะฮะกันชนก็สวยๆนะครับกันชนหลังนะครับฝาหลังอะไรเงี้ยนะครับ รอบตัวรถต้องบอกว่างามจัดๆนะครับติอย่างเดียวเลยนะฮะสำหรับคันนี้คือแม็กไลเนอร์นะครับ แม็กไลเนอร์มีการเจาะนะครับใส่เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นบาร์เป็น rack อะไรเงี้ยนะครับด้านหลังมานะครับแล้วก็แม็กไลเนอร์เนี่ยมีร่องรอยการใช้งานอยู่ประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแต่ก็มีร่องรอยการใช้งานมันไม่ได้แบบว่าสวยๆเหมือนไอ้คันอื่นๆเขานะครับประมาณนั้นแต่ต้องบอกว่าตัวรถภายนอกค่อนข้างสวยนะครับ นี่ฮะ โอเคนะฮะถือว่าไม่แย่นะครับจากที่ผมคัดมาแล้วก็สแกนมาแล้วนะครับสำหรับคันนี้นี่ครับภายนอกได้เดิมๆอย่างนี้เลยก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงเผื่อว่าใครที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้มาดูแบบละเอียดเลยครับทางด้านภายในนะครับเมื่อคลิปที่แล้วที่ผมดูไปนะครับภายในคันนี้เนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรมันมันก็เดิมแหละแต่มันมีคราบเปื้อนนะครับซึ่งเจ้าของเนี่ยยังไม่ได้แบบเก็บซักฟอกอะไรใดๆนะฮะก็ก็ตามนั้นนะครับก็วันเดียวนะฮะเขาทำไม่ทันนะครับนี่ฮะแต่ว่ามันได้ความเดิมนะครับไม่มีเจาะนะครับ ได้เดิมอย่างนี้นะฮะ แป้นเบรกคลัตช์แล้วก็คันเร่งนะครับโอเคฮะไม่มีสนิมนะครับ rack นะครับซุ้ม rack ข้างในเห็นไหมครับ ก็ไม่มีคราบไม่มีสนิมนะครับคันนี้การันตีน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ ภายในอย่างที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับมันก็ได้ภายในดำแต่ว่ามันเป็นครึ่งท่อนนะครับก็จะเป็นภายในดำเฉพาะคอนโซลนะครับเบาะยังเป็นสีครีมอยู่นะครับก็ยังมีความเป็นวีโก้แชมป์โฉมแรกอยู่นะครับก็ยังไม่ได้แบบว่าเป็นภายในดำเหมือนอีกคันหนึ่งเนาะประมาณนั้นนะครับแต่เบาะไม่แย่นะต้องบอกว่าสวยดีนะครับสะอาดมากด้วย นี่ครับ แล้วก็ Open Cab เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ โอ้โห นี่ฮะ เดิมแท้ๆของจริง <laughs> หมุดยึกสลักนะครับแล้วก็พวกขอบนะฮะนี่ฮะจิกไปเป็นรอยเล็บโอเคพร้อมนะครับดูดีจัดๆนะครับสลักโอ้โหดูดิ ยังได้อยู่นะครับผมเดาว่าน่าจะใช้งานน้อยอยู่นะฮะสำหรับคันนี้นะภายในแต่ว่ามีอีกหนึ่งตำหนินะครับเมื่อคลิปที่แล้วที่ผมดูไปเนี่ยฮะ เห็นไหมครับจะมีคราบเปื้อนเหมือนคราบกาแฟนะครับนี่ นะครับอันนี้ก็เป็นคราบยันนะครับที่เขาลงตอนเจิมรถนะครับยังไม่ได้เก็บล้างทำความสะอาดใดๆ นะก็มีคราบเปื้อนด้านบนนี้นะฮะเท่านั้นนะครับสำหรับภายในคันนี้เพราะว่าโดยรวมแล้วนะครับเนี่ยอย่างทางด้านแคปนะครับดูดิ สะอาดจัดๆนะฮะ นี่ครับไม่มีเจาะนะครับได้เดิมอย่างนี้นะฮะอย่างที่บอกไปครับตำหนิเดียวคือนี่นะครับ เปื้อนแค่นั้นเองนะครับก็เดี๋ยวลองคุยกับทางเจ้าของดูนะครับเผื่อว่าเขาจะแบบมีบริการซักล้างให้นะครับเพราะว่าถ้าสภาพนี้ผมก็ว่ามันแย่ไปนะฮะแต่ก็ ถือว่าคุ้มนะถ้าเปรียบเทียบกับราคานะถ้ามันมีแค่นี้จริงๆตำหนิมันไม่ได้มีอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวดูทางด้านนี้นิดนึงโอ้โห นี่ฮะเม็ดเชื่อมอย่างนี้เดิมโรงงาน โอ้ยสวยจัดนะครับนี่ฮะอ่ะดูกันอีกทีชัดๆนี่ครับ นี่ครับ โอเคเลยนะฮะนี่ดูสิ ยาวลงมาถึงนี่นะครับ หมุดประตูเดิมโรงงานนะครับน็อตเดิมโรงงานแบบนี้โอเคครับทางด้านขวานี่ผ่านแน่นอนแล้วฮะทางด้านซ้ายนะครับเริ่มจากแผงประตูก่อนเลยนะครับ นี่ฮะโอ้โหเม็ดเชื่อมเดิมนะครับนี่ขอบประตูเดิมจิกไปเป็นรอยเล็บแผงประตูเดิมนะครับไม่มีเจาะนี่ฮะ อยู่ครบนะครับ ซอกด้านประตูนี้นะครับหมดเดิม โอเคติ๊กเกอร์เดิมนะครับ ขอบนะครับดูนะฮะนี่ เดิมอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวดู open cab ซอกในก็เดิมนี่ฮะ ได้เดิมโอเคฮะ จิกไปน่าจะเป็นรอยเล็บนะครับโอ้โหนี่ใช่เลยครับนี่ชัดเจนนะครับ เดิมโรงงานนะครับหมุด สลักนี่ก็เดิมนะครับสวยด้วยนะครับแล้วก็ตามที่สันนิษฐานนะน่าจะใช้งานมาน้อยเพราะปกติถ้ามันปิดเปิดบ่อยนะครับอันนี้มันจะเย็นๆหน่อยฮะอันนี้ก็คือโอเคฮะยังได้รูปยังสวยอยู่นะครับแล้วก็ตะเข็บประตูอ๋อเดี๋ยวดูก่อนนิดนึงแกะยากนะครับนี่ฮะเอาเท่านี้แล้วกันนี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะ โอเคครับเดิมโรงงานการันตีแน่นอนนะครับ ไม่แย่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับวีโก้แชมป์คันนี้ภายในนะครับผมให้ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์จริงๆถ้าเกิดเราล้างทำความสะอาดซักฟอกนะไอ้จุดที่ผมบอกว่ามันเปื้อนนะครับก็ให้ร้อยได้เลยเพราะว่ามันไม่มีเจาะไม่มีขาดนะครับคอนโซลโอเคทุกอย่างเบาะเบอะนะครับแล้วก็ทางด้านแคปก็สวยส่วนภายนอกนะครับก็น่าจะสัก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับรถมันมีแค่รอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะครับเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นก็คือเดิมๆที่สำคัญมันยังไม่ได้ล้างเฉยๆนะครับถ้าล้างเนี่ยผมว่าสวยกว่านี้เยอะแต่มันได้เดิมบางนะครับประมาณนี้บันไดข้างโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านนี้นิดนึงนี่ครับแชสซี เห็นไหมฮะโอเคนะครับชัดๆดำๆบางโคนอยู่ท่อพักก็ยังอยู่นะครับด้านนี้ก็ตามนี้เลยเห็นชัดๆนะครับเนี่ยฮะ แหนบโช้คสวยนะครับเพลาหลังนะครับ เพลากลางก็ไม่แย่นะครับนี่ครับมองไปนี่คือเห็นชัดเลยนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับไม่มีผุไม่มีสนิมนะสำหรับช่วงล่างคันนี้มาดูทางด้านห้องเครื่องแล้วก็เครื่องยนต์บ้างครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเริ่มจากฝากระโปรงก่อนเลยนี่ฮะ ใกล้ๆเลยนะครับน็อตฝากระโปรงนี่เดิมโรงงานไม่มีแกะนะครับนี่ฮะตะเข็บ ฝากระโปรงเดิมโรงงานแบบนี้ mark นะครับ โอเคฮะนี่ โอเคเลยนะครับได้เดิมโรงงานนี่ฮะ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับ แก้มซ้ายนะครับ จากที่ดูนะครับน็อตแก้มนี่เดิมโรงงานไม่มีขยับนะครับ แล้วก็มีทางด้านนี้ mark R ยังอยู่ นี่ฮะ mark R อยู่ไฟหน้าเดิมโรงงาน คานหน้าเหมือนมีทำสีคานมานะครับนิดหน่อยนะฮะนี่ คานล่างนะครับได้รูปนะครับ ไม่คดไม่งอเดิมโรงงานนะครับนี่ครับเม็ดเชื่อมอยู่นะครับนี่ mark L อยู่นะครับ น็อตแก้มซ้ายนะครับ ครบนะครับสวยๆซุ้มไม่มีสนิมนะครับไม่มีตัดผุเชื่อมนะครับดูสิ นี่ฮะแล้วก็เครื่องยนต์โอ้โห แห้งจัดๆไม่มีเยิ้มนะครับหัวหมูก็ไม่เยิ้มนะครับนี่ฮะไม่มีเยิ้มเลย เครื่องยนต์ค่อนข้างโอเคเพราะว่าคลิปก่อนหน้านั้นนะครับผมอลองสตาร์ทนะครับแล้วก็ขยับรถให้เขานะครับก็มีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยเครื่องยนต์เขาค่อนข้างโอเคเลยนะครับที่สำคัญนะครับ mark เดิมหลายๆจุดเดิมโรงงานนะฮะยังอยู่ครบนะครับ ซุ้มซอกด้านขวานะครับเดิมๆไม่ตัดไม่ผุไม่เชื่อมไม่มีสนิมนะครับนี่ฮะโอเค เฮ้ยไม่แย่เลยนะครับ ก็โอ้โหค่อนข้างดูดีแหละนะครับผมว่าดูดีเลยแหละนะฮะเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทนะครับดู action เครื่องยนต์กันนะครับแล้วเครื่องยนต์เดินเรียบจริงๆนะอันนี้ไม่ได้อวยนะครับ <laughs> ตามที่เห็นตามที่รีวิวเลยครับเนี่ย ลูกรอกผู้เล่สายพานไม่มีดังนะครับ เดินเรียบจริงๆวาล์วไม่ดังด้วยนะครับ นี่ฮะ ไม่ไอไม่ควันไม่มีแม้แต่ละอองกระเซ็นใดๆนะครับไม่มีนะครับนี่ โอเคฮะเครื่องยนต์แน่นนะครับเดี๋ยวไปลองขับกันนะครับเช็คพวกโช้คนะครับช่วงล่างนะครับเบรกคลัตช์แล้วก็เกียร์โอเคฮะไปกันเลยผมนะผมว่านะจากที่ขับได้ประมาณหนึ่งนะครับพวกเบรก ยางโช้คคลัตช์เกียร์ต่างๆอัตราเร่งนะครับถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวนะสำหรับวีโก้แชมป์คันนี้ใครที่เคยติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยเนี่ยผมมองว่าคันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ผมคัดมาให้นะสำหรับคันนี้นะผมมองว่า ค่อนข้างดีนะครับได้เครื่องที่ค่อนข้างแน่นเลยแหละผมว่านะครับไม่มีเยิ้มนะครับขับสนุกรีวิวให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้ที่คัดมานะครับใครที่สนใจคันอื่นๆเพิ่มเติมนะครับก็ลองโทรเข้ามาติดต่อเข้ามานะครับแอดไลน์พูดคุยได้นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมมา รีวิวอย่างละเอียดให้อีกทีนึงก็ฝากไว้ด้วยกันครับกับคลิปนี้เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ